สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอยอดเซียน แต้ม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ หมากชนะ เดินให้แพ้ได้
<laughs> หมากชนะเดินให้แพ้ได้ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลเช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณเกษรานะครับ ก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ โอ้โห แสดงว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะฮะ สมัยใหม่เล่นหมากรุกน่าจะเก่งนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ วันนี้ช่างยันก็มากับไม้ยงขวาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะ ก็เปิดรูปทรงรูปหมากนะครับเพื่อนๆฮะ ตามที่เราเล่นประจำอยู่นะครับ วันนี้ก็เล่นเป็นไม้ยงขวา ขุนวังนอกวังในนะครับ นะก็เป็นขุนวังในครับวันนี้นะหมากรุกนะครับก็พยายามนะครับผมนะแนะนำเพื่อนๆนะครับ พยายามเล่นเป็นแพทเทิร์นหรือรูปร่างรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างเดียวนะฮะเพื่อ จะได้จำแพทเทิร์นในการเล่นได้ แต่นี้ผมเล่นเป็นโคนก้าวร้าวไปไปนะครับเขาก็แทงเบี้ยขึ้นมานะครับ ผมก็ถอยโคนกลับมานะครับ นะตำแหน่งนี้เขาเสริมเป็นตำแหน่งของเบี้ยบ่อพางนะครับ เบี้ยบ่อพางตรงนี้มานะฮะผมก็กินตัดนะเอาเปรียบเชิงเบี้ยเข้าไปก่อนนะครับ เขาใช้เม็ดกินขึ้นมานะครับ เม็ดกินขึ้นมาตอนนี้ ตรงนี้ผมก็ฝังสูงไปนะครับ เขาก็แทงมานะแทงมาแล้วก็กลับมานะครับ ด้านขวามือเขาก็เสริมเบี้ยขึ้นมาอีกตัวนะครับ แต่นี้ผมก็ใช้เบี้ยสกัดไว้นะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้เขาแทงสูงขึ้นมามาละลายเบี้ยริมนะครับมันจะมี มันจะมีแต้มซ่อนอยู่นะครับ แต่นี้ก็ พยายามนะฮะยึดตรงกลางไว้ ตอนนี้เขาเอาเม็ดลงไปขายนะครับผมก็นะยังไม่กินนะครับ ขยับขยายตัวหมากก่อนนะครับนะฮะ เพราะว่าด้านขวามือนี่มัน โจมตีไม่ได้นะครับเล่นกันไม่ได้แล้ว นะ ก็หมุนโคนนะฮะหาตำแหน่งนะฮะพยายาม หาทางหาตำแหน่งให้ดีนะครับ ก็หมุนโคนแล้วก็ขยับขุนเอาโคนขึ้นนะครับ ทางคุณเกษราก็หมุนตัวเหมือนกันนะครับนะใช้โคนขยับเหมือนกัน ตำแหน่งตรงนี้ผมก็พยายามนะฮะมาตีด้านซ้ายมือนะเพราะว่าด้านขวามือไปกันไม่ได้นะครับก็โจมตีกันหน้านี้หน้าเดียว นะด้านเดียวนะครับ เขาก็พยายามเอา โคน หมุนนะหมุนหาตำแหน่งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็หาแนวทางนะครับในการโจมตี แต้มตรงนี้นะครับผมใช้โคนขึ้นไปนะฮะถ้าก็ใช้เม็ดไอใช้เบี้ยแทงขึ้นมานี่ผม อาจจะโยนโคนอ่าให้เม็ดกินเลยนะครับแต่เขาไม่แทงนะครับ เมื่อไม่แทงนะครับแต่ตรงนี้ผมกินเม็ดนะครับ แล้วก็เอาโคนขึ้นไปต่อนะ ตำแหน่งตรงนี้นะเขาเขาก็กินตัดเข้ามานะครับ เขาจะกินไหมครับเบียร์นะไม่กินนะครับ เมื่อไม่กินผมก็ได้ เขาเรียกกันนะได้ทางเดินนะครับ เม็ดขึ้นไปนะครับ เอาเม็ดขึ้นไปนะฮะเอาโคนเสริมไปอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ใช้โคนขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาจับ จับเบี้ยเรานะครับ ตรงนี้ผมเห็นว่าเบี้ยมันยังไม่ขาดนะฮะผมก็ เดินเม็ดขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวก็จะใช้โคนขึ้นไป นะลองเม็ดไว้ทีหนึ่งอ่านี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็พยายามหมุนตัวนะหาทางเดินนะครับ แต่นี้เขาถอยโคนนะฮะ ก็จะมาทำอะไรจะมาต่อม้านะครับ ใช่ไหม มาต่อม้าเรา ผมก็ม้าไปกันนะครับ แต่เขาก็มาต่อจริงๆครับบอกมาต่อแล้วก็ ไม่ไม่กินครับ ไม่กินนะถอยกลับมาก่อน เขาโยนมาเข้ามาด้านในเราเลยนะโอ้โหมาตัวนี้เป็น ยืนได้สวยเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรไปกินม้าได้นะครับแต่นี้เราต้องเอาขุนเข้ามาผูกนะครับเพื่อนๆนะ ม้าดำเข้ามานะฮะก็ผมเห็นมันจะมีค่อมเรือนะครับก็หุบเรือไว้ก่อนนะครับ แต่นี้ผม เขาเสริมโคนมาก็ ใช้ม้ากินเลยนะกินไอ้ม้าตัวนี้ยืนมาไม่ค่อยสวยนะครับ เขาเบี้ยเข้ามานะครับ ก็ ขยับม้านะครับ ขยับม้าหนีนะ ไปจับโคนก็จะใช้โคนขึ้นมาอีกไหม โอ้โหแต้มนี้ใช้ม้าเข้ามาจับเรือแล้วครับ ก็ขยับขยายมากนะครับ หาตำแหน่งให้ดีนะครับ แต้มนี้ก็ เอาขยับเรือมาตาหนึ่งเขาแทงม้านะครับก็ถอยอีกแล้วนะ ถอยก็ถอยกลับมานะ อืมม้าก็ยืนสวยโอ้โหตำแหน่งนี้โดนสองกันแล้วครับเพื่อนๆนะ เออแต้มนี้พอมามันหลุดจากตำแหน่งด้านบนนะเขากินไปแล้วครับยังไงก็ต้องกินนะ กินเข้าไปนะครับ อืมเอาม้าไปยืนฮะกัดเข้าม้ามาลงหน้าเบี้ยเขานะ ก็มาเขากินสองไปเลยนะครับ ก็ต่อเรืออีกแล้วแต้มนี้นะ ผมดูแล้วก็ต่อเรือก็ เอาเรือไปย่อนะครับต้องย่อจะกลับจับกินเบี้ยจับกินเบี้ยนะถ้าไม่กินเขาเราจะกินเบี้ยตำแหน่งนี้เขาใช้ เรือกินแล้วก็เอาม้ากินนะ เอาม้ากิน แต้มตรงนี้ก็ใช้เรือมากดม้าเราอือหือ ม้าเราถอยแล้วโดนโดนตีลุกนะครับโอ้โหขึ้นไม่ได้ด้วยนะจังหวะไม่ดีด้วยนะครับ ก็เรือมาผูกไว้ก่อน นะ เอาเรือมาผูกมาไว้ก่อน โอ้โหแต้มตรงนี้ทำให้เราพลาดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ มีเขากินเบี้ยฟรีด้วยนะครับแต้มตรงนี้นะ เขากินเบี้ยด้านขวามือซ้ายมือแต่เราม้ากินนี่ก็ผูกได้นะครับ ทำให้เบี้ยด้านขวามือเราขาดนะครับโอ้โหนะหมากเป็นต่อเม็ด ตอนนี้นะฮะ เขาจะมีเม็ดใหม่แล้วนะครับก็ลำบากหน่อยนะฮะ ก็เดินเบี้ยไป ผูกม้าไว้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ เจ้าขุนขึ้นไปนะ กะเจ้าขุนขึ้นไปลุยเขาเลยนะแต่ลืมดูไว้ว่าอ้าวมันตามม้ามันขึ้นไปไม่ได้นะ ก็ต้องเสีย เวลาอีกแล้วนะครับเสียเวลาเดินนะฮะ อือหือเดินผิดพลาด แต่นี้ก็เรือมากดม้าเขาไว้ โอ้โหม้าตัวนี้โดดดีจังเลยนะครับโดดตีลูกเรือเราด้วยนะครับแล้วตีลูกอีกทีหนึ่ง อือหือ เราก็ได้เม็ดจริงๆก็ได้เม็ดเนี่ยก็ดีนะครับแต่ว่ามัน ไม่มีประสิทธิภาพเลยตอนตอนนี้นะครับทำอะไรเขาไม่ได้แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ฮะเขาจะเอาม้ากินเบี้ยแล้วก็ ม้าเราก็จะขาดนะครับ ก็กะวัดไปเลยนะครับเอาม้ากินเบี้ยเราเราก็กินม้าเขานะกะวัดไปเลย นะ แต่นี้คุณเกษราจะเดินอะไรดีนะครับ เขาหงายนะครับอือหือหงายแต่มีอันตรายมากเลยนะครับ โอ้โห เบี้ยหงายตัวนี้นะกินเราหมดแน่เลยฮะ โอ้ my god จากเป็นต่อนะตอนนี้ต้องมาทำนะครับกับเป็นรอง ตำแหน่งนะครับ อ้าวแต้มนี้ลืมม้าแล้วครับโอ้โห ลืมม้าก็กินม้าเข้าไปครับกวบเข้าไป อือหือแต้มตรงนี้นะ ได้กินม้าฟรีเนี่ยจะชนะได้ไหมอือหือ ม้าฟรีแบบนี้น่าจะชนะได้นะครับ โอ้โหเวลาเราก็เหลือน้อยนะ ไปน้อยอีกแล้วเวลาน้อยอีกแล้ว แต่นี้ก็ต่อเรือผมก็ยังไม่กินนะครับ นับดูตัวหมากสอง สองสี่หกเจ็ดสอง สี่หกแปดเก้าโอ้โหเป็นรองสองเบี้ยสองเบี้ยสู้ม้า เอา ตำแหน่งนี้ขยับขุนมากินเบี้ยนะครับ ผิดตาเดินแน่นอนนะครับแต้มนี้นะผิดตาเดินต้องเข้าไปบีบขุนเขา กลับไปกินเบี้ยด้านข้างกระดานนะไม่มีประโยชน์เลยครับโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย นะ เขาก็กินเข้าไปเรื่อยนะครับผมจะตีลุก ตีลุกมันก็จะไม่ได้อะไรนะเม็ดจะเสียอีกนะแล้วก็ติดเรือก็เสียเรือด้วยนะ ตำแหน่งนี้ก็เลยต้อง เอาเม็ดนะ ผมว่าเอาเม็ดต่อก่อนนะครับเม็ดไปตีเอ่อเม็ดกินไปก่อนนะฮะ แล้วเราจะได้จังหวะตาตาเดินอีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็กินนะฮะแล้วก็ตีลุกเข้าไปนะครับ เขาติดเรือไหม ติดเรือนะฮะติดเรือก็เข้าไปจับเบี้ยนะกินเบี้ยเขา อือแต่เบี้ยเขาเยอะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆนะเวลาก็ เราเหลือเวลาน้อยอีกแล้วนะครับ เวลาเราน้อยนะ อือหือ มีเปรียบ ม้าก็จริงนะฮะแต่ตำแหน่ง ก็ยังไม่ได้สู้ดีอะไรมากมายนะครับตรงกลางของยังเป็นของเขาได้เยอะนะครับ แต่นี้เขาก็ผูกไว้ ผูกไว้แล้วก็ หมากชนะไม่ได้ก็หาเสมอไปครับนะเวลาหมดแล้วนะก็ กินเข้าไปเรือกินเข้าไป กินลูกเข้าไป เขาก็กินเราก็กินนะ ตำแหน่งตรงนี้เราก็ดูแล้วเราชนะไม่ได้แล้วนะเวลาจะหมดแล้วครับเพื่อนๆนะ โอ้โห เขาเข้ามาไล่บี้ม้านะครับ โอ้เบี้ยก็ไม่กินอีก เออตายตายช่างยันนะเดินวันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอาจจะเดินไม่ค่อยดีนะครับ นะ ก็ เวลาน่าจะหมดนะครับ นะฮะ ก็ตีลุกเข้าไป ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากสวนปณีนะครับ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอันนี้ นะฮะวันนี้ก็คงจะไม่รอดนะครับ แล้วเกมจากสวนปณีก็พยายามนะผมก็พยายามจะทำมาให้เพื่อนๆได้ ได้ชมกันอีกนะครับไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรืออะไรตรงไหนเท่าไหร่นะครับกลับมาก็ ก็พักผ่อนไปวันหนึ่งนะฮะวันนี้ได้เลิกได้ยามนะครับ ก็มาทำคลิปเลยนะครับ อาจจะเสียงแหบแห้งไปบ้างนะครับ เพราะว่าไป ที่สวนป้านีก็จัดไปประมาณ สามสี่ ซิงเกิลนะครับ <laughs> วันนี้ช่างยันก็นะ น่าจะแพ้นะก็ไปแพ้เวลาไปก็ไม่เป็นไม่เป็นไรครับ สนุกสนานกันไปนะครับเพื่อนๆฮะ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมีนะอาจจะเป็นรีรันเกมของที่ผมไปแข่งมานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาเอานะความรู้สึกมาบอกกันนะฮะมาคุยกันนะครับ ไปเล่นที่สวนบ้านนี้ผลปรากฏว่าเป็นยังไงนะครับ ก็พยายามนะ เอฟ ซี ที่ติดตามช่างยันก็ให้กำลังใจกันก็แล้วกันนะครับนะก็ไม่ได้ เก่งอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็เหลือสิบห้า วินะฮะ เกมนี้ก็คู่ต่อสู้เขาก็น่าจะชนะเวลานะครับ ก็ต้องเล่นให้จบเกมไปนะครับ ยังไงก็น่าจะแพ้เวลาแน่นอนนะครับ วันนี้นะช่างยันก็ นะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็พยายามจะเอาคลิป แล้วก็เอา เกมแข่งขันที่ผมไปแข่งมานะฮะพยายามจะ นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ นะต้องขออภัยกับเพื่อนๆทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย